นี่ครับ ตาน้อยตาส่วยก็กำลังเดินทางกลับแล้วครับ มาเบิกตังค์เข้าเถ้าแก่ครับ เสร็จก็จะไปแล้วครับ โชคดีนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ จะมีโอกาสหน้าถ้าแกมาอีกก็ได้เจอกันแน่นอนครับ ปีใหม่ นี่ครับ ไปสุรินทร์แล้ว ยา โชคดีครับ โชคดี นี่ครับ แกไปแล้ว แกมาแกดีมากครับเนี่ย ก็แกมาวิ่งกับทีมงานเสี่ยสุนเยอะนะครับ แกไปงานแต่งก่อนครับ เดี๋ยวปีใหม่เจอกันครับ แกบอกว่าปีใหม่มาแน่นอนครับ โอกาสหน้าครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ